ติดตามบรรยากาศทางการเมืองกันบ้างนะครับวันนี้เวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนั้นระหว่างรัฐบาลพรรคการเมืองรวมทั้งกกต.นะครับหลายฝ่ายก็ชื่นชมว่าเป็นการหารือที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นการหารือที่มีความผ่อนคลายครับแต่ว่าหลายฝ่ายยังคงหวังนะครับว่ารัฐบาลนั้นจะกลับไปแก้ไขเรื่องของการผ่อนปรนกฎระเบียบในการแสดงความคิดเห็นของการทำประชามติครับ
ไอ้ no no เนี่ยนะฮะมันใช้กับเรื่องประชามติไม่ได้หรอกครับ ถ้า no vote โอเค no constitution นะไม่เอารัฐธรรมนูญไม่ได้ครับ ไม่มีใครเขาเขียนเขาก็จะเอา no referendum คือไม่เอาประชามติก็เขียนไม่ได้ครับคำว่า no อาจารย์วิษณุพยักหน้าเลยนะฮะคำว่า no มันไม่มีพิษมีภัยอะไรนะครับ ในเรื่องรัฐธรรมนูญหรือประชามติเลย ยกเว้นแต่ no vote นะ
ที่จริงง่ายนิดเดียวอะ ท่านก็อย่าใช้คำว่า no เสีย no corruption no อะไรเปลี่ยนเป็นปลอดเนี่ย ปลอด corruption รับรองว่าพ้นเลย
นี่เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนของการพูดคุยเพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและการทำประชามติครับซึ่งบรรดาตัวแทนของพรรคการเมืองต่างตั้งข้อสังเกตต่อความเข้มงวดของพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติที่ไม่ได้มีการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เห็นต่างสามารถแสดงความคิดเห็นได้ขณะที่บางช่วงบางตอนก็มีการปะทะคารมกันเล็กๆน้อยๆครับเมื่อตัวแทนของกลุ่มการเมืองไม่พอใจที่กกต.พยายามให้ถามเข้าเรื่องรวมไปถึงพรรคเล็กที่ตอบรับมาแสดงความคิดเห็นวันนี้ถึง 65 พรรคแต่ก็มีบางพรรคที่ไม่ได้มีการพูดจนเดิน walk out ออกนอกห้องประชุมทันทีครับ ทั้งนี้ภายหลังการเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองซักถามรวมไปถึงตัวแทนฝ่ายรัฐบาลก็มีการชี้แจงกันเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีที่มีการรัฐประหาร ใช้เวลาไปกว่า 5 ชั่วโมงครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่า ขอบคุณนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่ทำให้มีความเข้าใจและมีความชัดเจนในการรณรงค์ออกเสียงประชามติซึ่งหลังจากนี้จะติดตามว่าคสช.จะและรัฐบาลครับจะผ่อนคลายหลักเกณฑ์ในการออกเสียงประชามติเป็นไปอย่างธรรมชาติได้หรือไม่
ท่านรองนายกก็พูด ทำนองว่า ประการแรกเนี่ยจะทำให้กระบวนการกระชับ นะครับประการที่สอง อาจจะไปไกลถึงขั้น บอกแล้วว่าไม่ตั้งกรรมการหรือกรรมาธิการอะไรกันอีก นะครับผมคิดว่าถ้ามีความชัดเจนเพิ่มเติมกว่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้การตัดสินใจของประชาชนหรือการกำหนดจุดยืนของฝ่ายต่างๆต่อตัวร่างที่ไปประชามติเนี่ยมันจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับก็ยังหวังว่าไม่จำเป็นต้องให้ไป อะไรครับ รอข่าวลือว่าเขาจะออกอะไรในวันที่8นะครับถ้ามันมีความชัดเจนก่อนสำหรับประชาชนเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เช่นเดียวกันกับนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติชื่นชมว่าเวทีนี้เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากขึ้นและหวังว่าคสช.นั้นจะเปิดโอกาสให้ทุกอย่างแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีตามกรอบของกฎหมายครับ
พร้อมให้ความร่วมมือ มาเถอะวันนี้ผมก็เห็นคนเยอะเราก็นั่งฟังเป็นผู้ฟังที่ดีไม่มีปัญหาอะไร เชิญอีกก็ตั้งใจจะมาอีก แต่ ผมมาเนี่ย ไม่ใช่เพราะผมอยากให้นักการเมืองได้พูด แต่ผมมาเพื่อแสดงออกว่า ต้องการให้ประชาชนทั้งประเทศ เขาได้พูด
อีกท่านหนึ่งครับขณะที่นายสุประชัยสมเจริญประธานกกต.ก็ยอมรับว่าเป็นเวทีที่ประสบความสำเร็จและเตรียมที่จะเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นลักษณะนี้ระดับจังหวัดต่อไปครับ เช่นเดียวกันกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะสรุปความเห็นทั้งหมดเสนอรัฐบาลและคสช.ส่วนจะผ่อนคลายคำสั่งของคสช.บางคำสั่งได้หรือไม่ยังไม่สามารถจะตอบได้
ก็คงตอบยังไม่ได้เพราะมันยังไม่โน้ม ยังไม่ได้มีอะไรเป็นแนวโน้มขนาดนี้
แต่ว่าจำเป็นต้องนำ
แต่อย่างน้อยเราก็เห็นจากสัญญาณที่ดูดีขึ้น มันดีขึ้นในที่นี้หมายความว่าผ่อนคลายแล้ว
คือเหมือนว่าข้อมูลวันนี้เนี่ยก็คือต้องนำไปหารือกับทางคสช.นะอาจารย์ครับหรือไปรายงานเขาทราบว่าบรรยากาศเป็นยังไงอะไรยังไง
ผมมีหน้าที่จะต้องสรุปประมวลเสนอ ทั้งคสช.และนายกอยู่แล้วเพราะว่าการจัดในวันนี้กกต.เป็นผู้จัดแต่ว่าได้รับความเห็นชอบอนุญาตจากคสช.
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางไปเยือนสหพันธรัฐรัสเซียยืนยันว่าไม่มีใครมากดดันให้เปิดเวทีให้กับนักการเมืองและกลุ่มการเมืองแสดงความคิดเห็นแต่ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นได้คิดเอาไว้นานแล้วครับเพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสมซึ่งก็ไม่ได้ปิดบังหรือซ่อนเร้นอะไรเพราะรัฐบาลก็พร้อมรับฟังแล้วก็แก้ปัญหาแต่ก็ต้องมีการฟังความเห็นของคนส่วนใหญ่ในประเทศด้วยครับ นายกรัฐมนตรีก็บอกด้วยว่าไม่เคยสั่งใครว่าร่างรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องผ่านหรือไม่ผ่านประชามติหากคนไทยรับไม่ได้ก็ต้องทบทวนและร่างกันใหม่แต่หากร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติก็นำไปสู่การเลือกตั้งแต่ถามว่าจะเลือกตั้งได้หรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้เช่นเดียวกันครับ